ไปเลย
นี่
ง่ายๆเลยนะ
ใช่ไหม
นี่นี่นี่คอน
เออ
ไม่ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับวันนี้ ผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะไปเล่น Counter Strike กันนะแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะให้ทุกคนไปฟังแล้วก็เขียนชื่อบอกอยู่นะไปฟังกันเลย
เข้ามิดเข้ามิดโอ้โห
อ๋อไม่ใช่อ๋อนู้นเสียงไอ้ว่าเอาไป อันนี้ไม่สวยว่ะ โอ้โหแม่เอ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ทำไมตอนนี้หมาไม่คมหรอ เล่นเป็นเบสหรอ
เอ้าไปทาง
เดี๋ยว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 วัดวัดเร็ว
นั่นแหละครับเสียงเพื่อนผม เอาละไปดูคลิปกันเลยไป
ที่หมายละมันยิงทะลุได้ ยัง
เฮ้ยโอ้ยไอ้ดับอยู่นี่ไอ้ดับอยู่นี่
ไม่ออกไม่ออก
มาหลังมาหลังอุโมงค์อุโมงค์
ระเบิดไปแล้ว
ดูในแบบไง
เอดับเอดับดึงหัวดึงหัว เอดับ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 
เอาแล้วเอาแล้วไอ้ไม่เอาเอเคเหรอไอ้เสียเสียเอาเอเค เอาไอ้ทาง
ไม่รู้กูหนีแล้ว
ปืนปืน drop ปืน drop ปืน drop
บอลบอลมันทัดมันทัด
ไหน
มามามา
รัดไหนครับไอ้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
วันแทบวันแทบ
เจ็บเจ็บมันเจ็บเจ็บ
มารับสมัยแก้วตาตื้อตื้อ
บอส
ออฟออฟออก
ดูหลังให้นะดูหลังให้
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
ออฟออฟแฟนไหมออฟ
โอ้โห
ไปเลย
โอ้ยเจ้าของโดน
มันอยู่ตรงโดนันนะบอสคิดว่าถ้ามันไปอ่ะคิดว่าถ้ามันจะมา
ไปนี่เหรอนี่เหรอ
ไปบีเลยไปบีเลยไปบีเลย
เข้าบีเข้าบีเข้าบี
หลังวะ
โอ้ย
โอเคเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน จะดักซุ่มเป็นไอ้ แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ให้เดี๋ยวดูนี้ให้
ถอยมาครับถอยมาถอยมาเอาไม่โดน
ข้างหน้าเสียข้างหน้าเดี๋ยวกูดูหลัง
ดูไป
โอ๊ตด้านซ้ายโอ๊ต
รอไหมรอแก้
มันแก้แล้วมันแก้แล้ว
แก้เออดูถูก
เกือบเกือบเกือบ
นะ
บอสซ้าย
บอสเอ็ดเอ็ดบอสเอ็ด
วอเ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 อวอเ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 อ
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าหรือว่า ขวา อ้าว
หลัง
วอเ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 อ
six seven seven
เฮ้ย
six seven
เฮ้ยใช่ใช่
เดี๋ยวไปเอมาเดี๋ยวไปเอไม่เดี๋ยวไปบีเดี๋ยวไปบี
ไหนก็ไป
ได้
แม่งกูไม่ไหวสั่งเปิดเพลงหน่อยพี่
อืม เอ สี่ว่ะ
โอ้โหแม่งเดินตัดกัน
เอสีนี่กระดาษใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่านขาดเป็นกระดาษ เอ สี่ เย้
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เยอะไหมเยอะไหม
กูจะตายกูจะตายช่วยหน่อย
มิดมิดวะมิดวะ มิดวะ
ใช่มิดมิดมิด ตายตัวนึง
ไม่มีใครช่วย
เออมาใส่มา
เธอโดดไป
มิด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 ตัวนึง
ระเบิด drop นะระเบิด drop นะระเบิด drop นะตรงกูอะ
เดี๋ยวเอามีดดีกว่าเอาคิวกันไปเอาคิวกัน
โอ๊ต เอาไม่ตายแล้วนะวะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
มันตายแล้วไม่ไม่ไม่กลัวมันอ้อมมาจากเบสกูเอเบสกูเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่นี่
มันมีสองทาง
เฮ้ยไอ้ทักมันวะ
วางตีนวางตีนนี่ไงตีนไม่มี มิดมิดทักมิดลูกสองร้อยเมตร
เอ๊ะเห็นละ
มิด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 
ไม่ต้องออกก็ได้ไม่ต้องออก
ยิงไม่โดน
มิดมิด เฮ้ยเฮ้ยเสียอ้อมเสียเสียเสียเดินไปเสียเดินไป
อย่าอย่าออกอย่าออกไม่ออกไม่ออกทักไม่ออกไม่ออกทักไม่
ผมผมไม่ออกอ่ะไม่ออกแล้ว
เสียเงียบเสียเงียบ
ไอ้ทักไม่ออก
ผมไม่ออกพี่ก็ยาวดิ
ฟัง
เสีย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 มันเห็นมึงแล้ว
ฟังพ่อฟังพ่อกูดู
ปาระเบิดไปโอ้โห
กูบอกยัง
ตัวเอ้า มันโดนระเบิดกูเหรอ
ใช่มันโดนระเบิดมึง เสียงหัวเราะโคตรวายร้ายเหี้ย
โจ๊กโจ๊กเกอร์
โอ้ย
นี่กูยิงขู่ไปก่อน
ลองมิดเข้านะ
นี่กูยิงขู่ไปก่อน
บอสอะไอออฟจากในไซส์ให้หน่อยเดี๋ยวดูโดนนะ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งบอสบอสไอออฟออฟ
มิดอ่ะ
มาแล้วครับ
มันเข้ามิดเหรอ
ใช่ใช่มันเข้ามิดไปตัวหนึ่ง บอสบอสบอสหน้าหน้าระวังระวัง
โอ้โหโห
นี่ไงสารนี่ไงสาร
สวยสวย
หน้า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 ตัวระเบิดตัวระเบิดโดนัทตัวระเบิดโดนัทเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
โอ้ยเอ้ยมันมีตัวอ้อมมา
โดนัทโดนัทโดนัท
ดูดูดูตัวมันเลย
โอ้โหยังไม่โดนหัว ทักขวา
ด้านหน้าครับ
โอ้โหยัง
สวย
ไปเลยบอสบอส
ยัง
อุ้ยหลังหลัง
บอสหลัง
หลังมาหลังมาฮักแก้เลยฮักแก้เลย
เลยหลังตัวนึงหลังตัวนึงใกล้ใกล้ใกล้แก้
จัดไป
หน้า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 
แก้แก้ แก้ปัญหา
ดูเนี่ยตุ้ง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 
เช็คเช็คทุกทางเลยเช็คทุกทาง
ตบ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 
ได้ สวย
น
โอ้ บี สี่แล้วคนดู
ไม่
มิดมิดหนึ่งมิดหนึ่ง
โอเคบีหนึ่ง
มันเข้าโดนัทออฟมันเข้าโดนัท เอ้ยเออเชียร์นี่ว่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ออกมาใช่มันมารักแต่แค่ค่ะ
next game
เฮ้ยตรงไอ้ตรงบี
เข้ามาแล้วโดนัท
แฟดไปแฟดไปแฟดไป
อยู่นะตรงประตูบีอ่ะ
หนึ่งทีเฮ้ย
มาเลย
มันมันหลบอ่ะไม่เอาเดี๋ยว
อะไรของหน้ากัน
ตัวบีอ่ะ
บอสลองแฟด
อุ้ยเหี้ยปาระเบิดขยะจัด
ดูอยู่ดูอยู่
มันออกมาแล้วเสีย
ไอ้ตันสไนห้าพันตันไว้กัน
ไหนวะ
ไอ้เชี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีอ่ะอันนึงนะกูจะเล่นยังไงเนี่ย
ตรงมิดอ่ะ มิดสไนห้าพัน
บอส
โอ้ชิต
ในในตรงกูมีตัวหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่สไนเหรอ
ระวังระวังด้านหลังบอสระวังมันอ้อมหลังมา
เอจีอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นหลังเลย <laughs> อยู่ข้างหน้ากูอยู่นี่
เอานึกว่าเข้าไปแล้วนึกว่าเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะตันเฟอร์รี่
กูรู้ทีละ
มา
อุ้ย
กูรู้ทีละ ถ้าเสียบอกตรงไหนกูต้องไปตรงข้ามตรงนั้น
อ่าโอเคโอเค
ได้ทีละกูได้ทีละ
อยู่ไหนกันวะ
อยู่เอ็มอยู่เอ
ดูปะเนี่ยในในในเช็คหน่อยดิเฮียกูกลัวมันเข้าไปจริงๆนะเนี่ย
มันอยู่เออีกตัวหนึ่งวะ
โอ้ยอยู่นี่เอ้า
โดนัทเหรอใช่ไหม
หน้าหน้า
โอ้อย่านะอย่านะ
เย็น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 ไปด
ไม่ใช่
เคยเคยเห็
ี
ตัวระเบิดด้วยตัวระเบิด
นเขาใช้อยู่
ไปดีทัก
น่าจะอยู่บีเนี่ย
ไอ้
ระเบิดอยู่บี
ปัง
ไอ้ทักอย่าเล่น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 กับไฟ
เปี้ย
อย่ามาเล่น
ต้องต้องตั้งตั้งตั้งหลุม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 
ไอ้ทักบอกห้ามเล่นทักยังจะเล่นดิ อ้าวไม่ทันละเอาเลยจัดไป
เอา
จะไป
นึกว่าไม่มีระเบิด
อย่าเล่นกับไฟ
โอ้ย
เอา
สุดยอด
ซิมโฟนี
ไม่
บี
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยคอมโบไอ้เหี้ย
ฟักทอง
แม่งมันเป็นคอมโบเลย
โอ้ย
โอ้ทางตะวันหนัก
เพิ่ม damage อะไอ้เหี้ยเพิ่ม
แม่งเมื่อเช้าไอ้เหี้ยเมื่อเช้า
damage ตะกี้
โห
โอ้โห
มันแฟดมาแฟดมาแฟดมา
อุ้ยแฟดมา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันเข้าสู้กูไม่ได้หรอกมันสู้เราไม่ได้หรอก ข้างหน้าข้างหน้า
อืมโลมากโลมากโลมากดันตัว
ตายแล้วมันตายแล้ว
ว่า
พูดอยู่ข้างอยู่ข้างมันเจ็บมันเจ็บมันอยู่ข้าง
ซ้ายซ้ายอันนั้นไอ้
ซ้ายซ้าย
ฮะ
เหี้ยซ้าย
ซ้ายซ้าย ซ้ายอีกอือหือ
เฮ้ย
โอ้ย
มันเจ็บมันเจ็บเสียมันเจ็บ
โอ้ยบอลแบงได้บอลแบงได้
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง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 เฮ้ยไม่ต้อง
โอ้มาดิดิดูนนะ
เราแพ้สี่สองได้ไงกูอยากจะรู้จริงๆเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้พอกูเคยยิงหัวมึง
กูแพ้เสียงไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
จริงไหมเนี่ย
เออกูเคยยิงหัวมึงเลิกกันสามเลย
โอ้ my god
โอ้โห
ขอบใจมาก
เห็นไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีหรือเปล่ามี
เอ้ากูยิงโดนด้วยเหรอ
อืม ดีมากไอ้ครับ
อุ้ยบอไอ้ไอ้โดนัทเยอะนะเนี่ยเสียงโดนัทอะ
เออเสียงกู
เอ้า
ใช่เสียงกูเอง
ไอ้ครับ มีกี่คนเนี่ย
สมมติหายเราก็เปี้ยงนะมัน
น่ะ
เปี่ยง
อยู่ในไซต์อะ
หวาน เหลือน
บ่แม่นมัน ไป เอ แล้วบ่ไป บี แล้วบ่
เอ้ยมันมันมามันมาตรงนี้เหรอ
โอ้ยหายเฮ้ย
เออเข้ามาในรูเต็มเลย
กูตัวนึงตรงกูตัวนึงสองสองสอง ในวงในวงในวง
เตรียม
อ้อมไปเล่นได้อยู่นะถ้าจะเล่นอ่ะ
เอ้า
วางละเอ้า
มันวางบีมันวางบี
ไม่ใช่วางบีอ่ะ
ไอตัวเดียวตัวเดียว
มันวางบี
วางบีเฮีย
อย่านะอย่านะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะ
ไอออมยิงทีเดียวตายสองตัวใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เข้าเข้าเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
ใครจิ้มกูเฮีย ใจกันเรา
หนึ่งสอง ไป
แยกแยกกันเล่นแยกกันเล่นหน่อยหลายๆทางหน่อย
ใจสู้หรือเปล่า
อยู่อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
ตัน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 
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เกือบแล้ว
เอาบ๊อบออกเอ้ยไอไอตันให้ตันให้ตัน
ขอตังค์ ขอตังค์ขอตังค์
ให้ตัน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 
ขอตังค์
ไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ทันละ
ขอตังค์ อยากได้ตังค์
ตันตะกี้กูหัวใจเกือบ
แล้วทำไมมันต้องตี
ใคร
วายตัน
<laughs>
ตันรู้ไหมตะกี้กูเกือบหัวใจวายมากเลยนะตัน
หัวหัวสั่นเลยเนี่ย
ไปออฟเฮ้ยไอ้บังเอาเฮ้ย
นี่มันมันยามมึงอะ
โอ้ยแย่ละ
ไอตันไปนู่นทำไมอยู่เอ็มอยู่บีดิ
ไม่เป็นไร
โอ้มันแฟดมาแล้วเนี่ยรู้เรื่องไหมวะ
เดี๋ยวจัดการให้
เข้ามาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไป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 
โอ้ย
ไปครับไปไปไป
บอกแล้วให้มึงมาอือ
ตายหมดแล้วเหรอ
โอ้ย
งง
ซ้ายซ้ายรุ่นซ้ายรุ่น เฮ้ยตาบอด ยิง
สามโพ
ตาบอด
โอ้
เย็บ โดนแม่งทุกอย่างอุ้ยนี่แต่แม่นไง
โอ้ ย มาละมาละ
ให้ไปหนึ่งเลยเข้าไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งทะลุสโมก
Next game
วิ่งทะลุไฟ ย่างคนไฟบินเปี้ยง
โอ้
อะ
ย
เฮ้ยหัวนะตะเกียบกูเล็งหัวอยู่ดิ
ไม่ไม่เป็นไรมันปาระเบิด
หัวอะไร
ยอดมาก
อ้าว
ไม่มีทักไม่มี
โอเค
มันเอมันเอ
แฟดมาเอแฟดมาเอแฟดมาเอ
ตัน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 มามาบูทหน่อยมาบูทให้หน่อย
ได้ได้ เดี๋ยวไปฮะ
หรือตันจะบูทหรือ
อืมมันโนสโคปตอนกูกระโดดมึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยอยู่มิดอยู่มิดอยู่มิดออฟอยู่มิดมิดสอง
โอ้ยสวยละ แล้วมันอยู่กลางเสียกลางสองเลย
จริงจริง นี่ไงให้เป็นหนึ่ง
ปืนดี
ตัวนี้เอดับตัวนี้เอดับตัวนี้เอดับ
ไอ้ดับไอ้ฮักลอยหลังเลย
มันอ้อมปะมันอ้อมปะ
เฮ้ยมามามาเข้าพร้อมกัน
อ้อมอ้อมเลยอ้อมเลย
พร้อมกันอะไรล่ะ
เอ อ
เอ้ยเก็บ
เอ้ย
easy for เลมเลม
เก็บเก็บไอ้ดับอ้อมหน่อย
เตพุเตเปลพุเตพุเตเปลเอสกินอะไรของกูเลยนะวะ
อ้อมอยู่ไหนอะ
อืม
รู้มือ
กูสแปมนะนะตะเกีย
มันไม่ถึงไงว่าแขนสั้นอย่างเงี้ย
ชวลาเลโลชวลาลา
มี skin แขนยาวไหม
บอนกูดีโอบอนกูดา
<laughs> มี skin แขนยาวไหมอยากได้วะ
สกินแขนยาวเหี้ย
Let's go
ตอนเขารู้หมู่บ้านแล้วล่ะ
มันเข้าบีมันเข้าบี
โอเค let's go
อุ้ยแม่งยิงโดนหัวกูเฮีย
เสียงเสียงไงเสียงยี่ดึงหัว
โอ้ย smoke
โอ้ยไอ้ปลาแฟดวะ
เออลองตรงนั้นนะข้างหน้าเสียนะ
ดูหลังหน่อย
ข้างหน้ามึงเอาไอ้ตัน
ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อยเดี๋ยวดูหน้าให้ มันชอบมีตัวหลังอะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มาเร็วๆครับที่รักครับ
อุ้ยเกือบแล้วตัด
โอ้มันเข้ามาตอนไหนอ่ะเฮ้ย
มาละ
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บอ้อมคนหนึ่ง
ที่มัน
One has been planted
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหน้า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 
โอ้ย
โอ้ยแม่งวะ
เอาแล้วบอกซิมเพิลเปิดโปรแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
บอกซิมเพิลเปิดโปรแล้ว โหมด pro player
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ
เล่นปืนนี้ดีกว่า
เราแพ้สี่ห้าเฮียมัน easy แน่เลย
ก็มาดูดิเหี้ยมันได้เปรียบอาวุธมันมี่ปืนอะ
เอ๊ะแต จี เอ็กซ์ เขาก็ไม่นั่นนะมันก็ไม่ได้พิมพ์อะไรตอบโต้เลยนะ หรือเปล่า
แต่อันดับแรกอะกูอยากรู้แม่งเป็นเหี้ยอะไรแม่งทำไมต้องบูตตังค์ให้คนได้น้อยด้วยวะ
ชวลาลีโลชวลาลา
ให้ไปกลางหน่อยไม่ต้องไปก็ได้ปะ
ไม่ไปไม่ไปมีเอดับอะ
โดนัทปะเนี่ย
เอ้ยกลางกลางสองกลางสองไอ้ดับไอ้ดับ
ตันตันตัน
มันกำลังเข้าละ
ตรงโดนัทปะเนี่ย
มันเข้ามิดมันเข้ามิดมันเข้ามิด
พี่ไว้
ไม่ออกดีกว่าเหี้ยตันตันดูดูลองให้หน่อย
ลองดูอยู่
นู่นน่ะที่ มากับไม่ใช่ลองมันคือเหี้ยอะไรวะ
รองเท้า
เอ้ย
บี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 
เดี๋ยว
ไอ้ดับลนไอ้ดับลน
เฮ้ยของดี
ฮะตัวนี้ดับเหรอ
เป็นปล้นของปลอมเนี่ย ไม่จากยูเค
ไอยิง
โอ้โหแม่งรู้ได้ไงวะ
โง่
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามาทีละคนวะ
ติงตะละเลตะลา
นี่เสียง
บอมบอมดอกบอมดอกบอมดอกดักดักดัก
มิสรีอี
มันอยู่ซ้ายเลยอยู่ซ้ายไอ้เสียง
มิสรี
อุ้ยไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับไอ้เหี้ย
นี่
ไม่เล่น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 
ตันตันตัน
เอ้ยมันรู้
นี่ไง
อ้าว
แลกกัน
นี่ไงนี่ไง
แขนขาดแขน
เลย
ขอหน่อย
ขาด
อืม
เหี้ย
ดูมีดกูซะก่อนไอ้เหี้ยคมปะล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัน
ทักไอ้ทักขอปืนไอ้ทักปืนทักขอปืน
นี่ดัก
เอาไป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 
ตานี้ดักอย่างเดียวมึงห้ามมึงห้าม
ไอ้เหี้ยตันตันเล่นไอ้ดับไหมตันตันเอาไอ้ดับไหม
ไม่ดับเหรอเอามาดิ
ไหวอ่ะ
เฮ้ย กูเชื่อมึงนะ
ที่นั้นที่นั้นมีตังค์อ่ะไม่กล้าดวลเท่าไหร่
ไม่ต้องปาไม่ต้องปาสโมกนะ ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องปาสโมก
ได้เลย
เฮ้ย
กูกลัวตันตายว่ะ
มันเข้าบีมันเข้าบีมันเข้าบีมาเร็วมาเร็ว
มา
กลางมีไหมกลางมีไหม
ดูกลางให้หน่อยเถอะยังดูไม่หมดเลยไม่รู้ว่ามันจะมาจริงเปล่า โดนโอ้โหตรงหัวนะไม่อะตรงหัวเป๊ะๆเลย กระสุนโดนเพลิน
มาแฟดนะไฟแฟดแฟด
เฮ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย ว้าว
เจ็บเจ็บ
วางไหนอ่ะ
โลโลโลด้านหน้าด้านหน้าทักด้านหน้าตัวโลอ่ะไม่ใช่ด้านหน้าดิ ตาย
ซ้าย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 
อยู่ซ้ายนี่
โอ้ยตาย
ตัวหนึ่งให้
อยู่ซ้ายนี่
แล้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตายแล้ว
มา
กูระเบิดกูระเบิด
โห
โว้วโว้ว
จีจีจี
ถอยละเร็วถอยละ
เยียบจีเยียบ
มึงมึงได้เปิดเพลงแล้วบอส
ตันเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไอ้ดับให้ตัน
มึงได้เปิดเพลงแล้วบอส
เออเอ้ยอย่าด้วย
เปิดเพลงก่อนไอ้สัส
เพื่อความปลอดภัย
ไม่เป็นไรกูจะเล่นเองไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่หลบนะคะหลบนะคะตอนนี้ไม่เล่นนะครับ
ตันเอาปืนอะไรไหม
ขอ อัก
กูไม่ได้ใส่ไม่ได้โทษว่ะ
อ่าเนี่ย
ปัน
ไม่ต้อง smoke main นะตันไม่ต้อง
ดี
smoke main นะไอ้ตรงนั้นอ่ะอย่า smoke เลยจะเล่นจะเล่นจะเล่น
ใช่มันจะลั่นเหรอ อ๋อ
เอดับเอดับไอ้เหี้ย
ครับ
ตันดู
โอ้โหกูปาสโมกขยะเองวะ
ดูดูตัวนั้นเลยก็ได้นะตัน
บีแฟดบี บีบี
บีจริงอันเนี้ย
บีเจ็บบีเจ็บ
โอ้แม่งอุโมงค์อะบางอุโมงค์มาละ
ได้อุโมงค์อุโมงค์
เออครับ
แม่งเลยสโมกไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้
เลย
เฮ้ยมึงจะชนะไหม
มึงจะแบบว่า
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยหลังมาเหรอ
หลังยังไม่มาเลย
เดี๋ยวไป แฟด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 
อะ
โอ้ย
ไอชิวกูยิงไปแล้วนะ
สวย
ขวาปะขวาปะ
ไม่ได้เหรอ
อุ้ย
โอ้โหกดกด E เลยกด
โลนะโลนะ
E เลยเข้าไปกด E เลยบอสเข้าไปกด E
ซ้ายซ้ายพี่
โอ้โห เสมอ
โอ้
โอ้เสมอ
โห